สวัสดีค่ะ ค่ำๆแบบนี้นิ้งดาวกระจาย รับหน้าที่แจกความสดใส ด้วยข่าวบันเทิงดูสนุก ดูแล้วมีความสุขแบบครบคับจอเลยค่ะ ข่าวปังล็อตแรกพร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่ไง
คู่จิ้นคู่จริงหมากปริญกับสาวคิมเบอร์รี่ควงคู่ออกงานอีเวนต์คู่กันทั้งที แต่ก็ด้านปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์คู่กันซะงั้นทำเอาหนุ่มหมากต้องชี้แจงว่าเพราะอะไรทำไมถึงร่วมเฟรมให้สัมภาษณ์คู่กันไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คงเอ่ออยู่ที่ความเหมาะสมอะมั้งก็งานก็ก็ก็คงคงอยากให้แบบเอ่อพูดถึงของใครของมัน
มาจ๋าอาเห็นบอกว่าซื้อกระเป๋าให้คิมเป็นไงบ้าง
ใช่ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก็คือน้องเขาอยากได้เอ่อกระเป๋าใบหนึ่งครับผมเราก็เห็นว่าน้องเขาเอ่อซื้อมาเยอะแล้วแล้วน้องแบบไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ยเราก็แบบเออก็ซื้อให้ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ก็ก็มีก็มีซื้อให้ค่ะ <laughs> ก็ดีใจค่ะที่เขาก็ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ให้แต่ว่าก็ไม่ได้ อืมก็ก็พิเศษกว่าอยู่แล้วค่ะ
หวานขนาดนี้เมื่อไหร่สถานะจะขยับขึ้น
ก็ขึ้นอยู่กับเวลาละค่ะ ทุกอย่างแล้วก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ไปก่อน
แต่คู่หวานที่ตีคู่ดีกรีความหวานไม่แพ้หมากคิมตอนนี้ก็ต้องยกให้กับคู่ของสาวเล็กแซบกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับตีหุ่นล่ำ บี เค พี เอ็น ที่ล่าสุดฝ่ายชายได้โชว์หวานส่งดอกไม้มาให้กำลังใจหลังสาวกุ๊บกิ๊บป่วยเป็นเส้นเสียงอักเสบหวานจนหน้าหมั่นไส้จีจี
บ้าเหรอยูมันคนละเรื่องกันไม่ค่ะก็ปกติให้ห้าคะแนนให้ไปห้าคะแนนพอดีส่งดอกไม้มาถูกใจเจเจเลยให้ไปห้าคะแนนเออ
เขาบอกว่าถ้าเกิดกลับมาคราวนี้จะดูแลแบบไม่ห่างเลยนะ
อ๋อจะจะจะดูแลอะไรนะอย่างดี ก็ไม่รู้ก็รอดูสิยังไม่เห็นกลับมาเลยนี่เออ
แต่คู่นี้สิเวียเบลล่าปากแข็งจริงๆแต่ถึงจะปากแข็งยังไงเมื่อวานนี้พระเอกเวียศุกลวัฒน์ก็ขอยืนยันแทนน้องสาวสุดสนิทเบลล่ารานีอีกแรงว่าเบลล่าไม่ใช่สาวชอบปาร์ตี้นะครับหลังสาวเบลล่ายืนกรานเปล่าเป็นสาว party girl
คนดังก็เงี้ยฮะก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับเอ่อ นักแสดงกับ กับข่าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ดีครับก็ถือว่ามีคนให้ความสนใจอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ อะไรจริงไม่จริงก็ก็รู้ๆกันอยู่อะไรอย่างงี้ ยังครับยังแบบ อะไรนะครับ ไม่ทวงไม่ทวงไม่ทวง ไม่ครับไม่อยากได้อะไรมีทุกอย่างแล้ว
ส่วนคู่นี้รักจริงจังถึงแม้ว่าจะมีข่าวเช้าออกมาให้เจ็บจี๊ดถึงขั้วหัวใจก็แหมแต่ละข่าวของคู่จริงแตงโมโตโน่แรงใช่เล่นล่าสุดทำเอาหนุ่มติ๊ดอย่างโตโน่ภาคินออกอาการฉุนจัดพร้อมทำหน้าที่สามีที่ดีปกป้องเมียจ๋าหลังสุดที่รักแตงโมภัทรธิดาถูกเพื่อนแฉว่าขายบริการ
ผมไม่อยากยุ่งครับไม่ว่าข่าวมันจะจะออกมายังไงก็ช่างอ่ะ ผมมั่นใจในตัวของคนที่ผมรักคือมันปัญญาอ่อนอ่ะผมไม่อยากยุ่ง
ใกล้จบความหลอนยิ่งทวีคูณขึ้นจริงๆสำหรับละครดราม่าสยองขวัญอย่างนางชฎา งานนี้จุดจบของปริมลดาสาวแก้มบุ๋มก็มาถึง บอกเลยว่าแฟนๆต้องห้ามพลาด เพราะฉากนี้สยดสยองโหดสุดๆ สาวแก้มบุ๋มก็ทุ่มเทเล่นเต็มที่ไม่มีแอ๊บ ขนาดพระเอกของเรื่องหนุ่มกันยังมีสยองแทนเชียวค่ะ
ผมว่าแก้มบุ๋มตายโหดสุดแล้วอะนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เดินเรื่องมาคือเราเห็นตอนถ่ายทำแล้ว ซีนนี้ถ่ายทำกันประมาณสามคืนตอนถ่ายยังรู้สึกเลยว่าเขาโหดสุดจริงๆ
คือตายได้ทรมานมากต้องดูจริงๆค่ะพยายามมากแบบแล้วแบบก้ำกลืนฝืนทนมากต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่าไม่ได้ก้ำกลืนฝืนทนว่าไม่ได้นอนหรือว่าแบบพื้นที่มันแบบโอ้โหมันเป็นก่อสร้างเลยแต่คือก้ำกลืนฝืนทนมากที่ต้องอมน้ำแดง
ช่วงนี้มีแต่ข่าวปังๆใช่ไหมแต่ช่วงหน้ามีข่าวแป๊ะๆแบบเนี้ยรออยู่นะตัวเอง
อ๋อไม่ได้ตัดค่ะ เดี๋ยวเอ่อเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวทางผู้ใหญ่จะเป็นคนออกมาชี้แจง
หวานที่ตีคู่ดีกรีความหวานไม่แพ้หมากคิมตอนนี้ก็ต้องยกให้กับคู่ของสาวเล็กแซบกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับตีหุ่นล่ำ บี เค พี เอ็น ที่ล่าสุดฝ่ายชายได้โชว์หวานส่งดอกไม้มาให้กำลังใจหลังสาวกุ๊บกิ๊บป่วยเป็นเส้นเสียงอักเสบหวานจนหน้าหมันไส้จีจี
บ้าเหรอยูมันคนละเรื่องกันไม่ค่ะก็ปกติให้ห้าคะแนนให้ไปห้าคะแนนพอดีส่งดอกไม้มาถูกใจเจเจเลยให้ไปห้าคะแนนเออ
เขาบอกว่าถ้าเกิดกลับมาคราวนี้จะดูแลแบบไม่ห่างเลยนะ
อ๋อจะจะจะดูแลอะไรนะอย่างนี้ ก็ไม่รู้ก็รอดูสิยังไม่เห็นกลับมาเลยนี่เออ
อะไรนะครับ ไม่ทวงไม่ทวงไม่ทวง ไม่ครับไม่อยากได้อะไรมีทุกอย่างแล้ว
ส่วนคู่นี้รักจริงจังถึงแม้ว่าจะมีข่าวเช้าออกมาให้เจ็บจี๊ดถึงขั้วหัวใจก็แหมแต่ละข่าวของคู่จริงจังโมโตโน่แรงใช่เล่นล่าสุดทำเอาหนุ่มติ๊กอย่างโตโน่ภาคินออกอาการฉุนจัดพร้อมทำหน้าที่สามีที่ดีปกป้องเมียจ๋าหลังสุดที่รักแตงโมภัทรธิดาถูกเพื่อนแฉว่าขายบริการ
ผมไม่อยากยุ่งครับไม่ว่าข่าวมันจะจะออกมายังไงก็ช่างอ่ะ ผมมั่นใจในตัวของคนที่ผมรักคือมัน
สวัสดีค่ะค่ำๆแบบนี้มิ้งดาวกระจายรับหน้าที่แจกความสดใสด้วยข่าวบันเทิงดูสนุกดูแล้วมีความสุขแบบครบคับจอเลยค่ะข่าวปังล็อตแรกพร้อมเสิร์ฟแล้วนี่ไง
คู่จิ้นคู่จริงหมากปริญกับสาวคิมเบอร์รี่ควงคู่ออกงานอีเวนต์คู่กันทั้งทีแต่ก็ด้านปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์คู่กันซะงั้นทำเอาหนุ่มหมากต้องชี้แจงว่าเพราะอะไรทำไมถึงร่วมเฟรมให้สัมภาษณ์คู่กันไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คงเอ่ออยู่ที่ความเหมาะสมมั้งก็งานก็ก็คงคงอยากให้แบบเอ่อพูดถึงของใครของมัน
แต่คู่นี้สิเวียเบลล่าปากแข็งจริงๆแต่ถึงจะปากแข็งยังไงเมื่อวานนี้พระเอกเวียศุกลวัฒน์ก็ขอยืนยันแทนน้องสาวสุดสนิทเบลล่ารานีอีกแรงว่าเบลล่าไม่ใช่สาวชอบปาร์ตี้นะครับหลังสาวเบลล่ายืนกรานเปล่าเป็นสาว party girl
คนดังก็เงี้ยฮะก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับเอ่อ นักแสดงกับ กับข่าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ดีครับก็ถือว่ามีคนให้ความสนใจอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ อะไรจริงไม่จริงก็ก็รู้ๆกันอยู่อะไรอย่างงี้ ยังครับยังแบบ
มาจ๋าอาเห็นบอกว่าซื้อกระเป๋าให้คิม เป็นไงบ้าง
ใช่ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก็คือน้องเขาอยากได้เอ่อกระเป๋าใบหนึ่งครับผมเราก็เห็นว่าน้องเขาเอ่อซื้อมาเยอะแล้วแล้วน้องแบบไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ยเราก็แบบเออก็ซื้อให้ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีก็มีซื้อให้ค่ะ <laughs> ก็ดีใจค่ะที่เขาก็ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ให้แต่ว่าก็ไม่ได้ อืมก็ก็พิเศษกว่าอยู่แล้วค่ะ
หวานขนาดนี้เมื่อไหร่สถานะจะขยับขึ้น
ก็ขึ้นอยู่กับเวลาละค่ะ ทุกอย่างแล้วก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ไปก่อน
แต่คู่